พี่
ก็นี่แหละ
เยอะแยะเยอะแยะ
ทหารพลทหารพี่พลทหารพี่
ไม่พี่หมองสรุปสิงโตร้องไงพี่ สิงโตร้องไงพี่
ว้าว
พี่หมอเมื่อกี้เป็นไรพี่
กี่เคสเหรอครับ
ไม่เป็นไรพี่
แป๊บนึงนะเดี๋ยวผมเช็คเคสล่าสุดให้
ได้ครับ
เฮ้ยใครมีค่าบ้างขอค่าหน่อยดิ
ก็เปลี่ยนทุสภาดีจู
กินร้านเมื่อกี้
เปิดตู้ดิ
นะครับ แจ้งก่อนว่าทั้งหมดคือ 14 เคสนะครับ ตามที่เราคุยสภาล่าสุดคือถ้าเคสเกินหลังจากประกาศ เราจะถูกหักทั้งหมดนะครับ เท่ากับว่าเหลือ 6 6คูณ250,000 6 2 12
เลขอะไรครับ
ล้านห้าครับ
สภาเลขอะไรครับ
14 ครับ
เรียบร้อยไหมครับ
ครับผมฝั่ง NC ใครเป็นคนรับตังค์ครับ
เลข85ครับ
85 นะ ได้รับแล้วใช่ไหม
ครับผม
นะครับ แล้วก็ส่วน story จบแล้วนะครับ เรื่องตามที่เราคุยก็คือเรื่อง cooldown
มึงไม่ต้องพูดนะ
นะครับ
เดี๋ยวกูจะรอดูว่ามันจะพูดเปล่าพวกมันอ่ะกูจะรอดูว่ามันจะพูดเปล่า
มีการจบก่อน ที่จะครบตามจำนวนนะครับอันนี้ผมถามก่อนว่าติดปัญหาอะไรกันไหม
คุกใหญ่อะมันบอกไอ้พวก
มีเรื่องอะไรไหมครับ
ให้เขาพูดเลย
แล้วก็อีก
พูดเลยครับ
แล้วก็มีค่าเดิมพันด้วยครับ3 ล้าน
ได้ครับได้ให้ซีพูดเลยครับเรื่องที่จะมีปัญหาให้เขาพูดเลยเลขอะไรนะครับสภา
เลข14ครับ
เรียบร้อยครับ
ฝั่ง NC มีไหมครับ
มีถ้ามีเรื่องเดียวครับ ก็คือเขาพารถตอนเอารถไปใช้อุ้มครับ
มีเรื่องเผารถแล้ว อันนี้กรณีนี้มีหลักฐานไหม
มีครับ แต่ว่าผมไม่แจ้งผมแจ้งผมบอกไว้ก่อนผมแค่ ที่เป็นปัญหาอย่างเดียว
ฝั่ง NBA ครับ
ถ้าฝั่งผมน่าจะมีเยอะครับ เพราะว่าเขาด่าแบบไม่เอาใครเลย
พูดเลยครับพูดเลย
เยอะจริงครับ
ด่าผมว่าลูกตุ๊ดครับคำแรก แล้วก็ด่าผมหน้าหีคำที่สอง
เดี๋ยวไอ้คำว่าหน้าฮีเนี่ย อันนี้ได้นะครับ อยู่ใน toxic นะ แต่ถ้าลูกตุ๊ดเนี่ยอันนี้ไม่ได้นะ
แล้วทำไมตอนที่มี story กับคาซ่ากับคาวากิผมถามแล้วทำไมสภาบอกว่าไม่ได้ครับ
หมายถึงว่าไง
หน้า
หมายถึงว่า
หน้าข้างล่างผู้หญิงครับ
อันนั้นคือตกลงกัน อันนั้นคือตกลงกัน
ไม่ใช่ตกลงครับ สภาเป็นคนพูด
วันนั้นที่นี่ก็ไม่ได้ตกลงครับสภา
ห้ามช่วงล่างผู้หญิงอ่ะวันนั้นที่บอก
ใช่ว่าใช่วันนั้นน่ะคือเรื่องช่วงล่างผู้หญิงที่เขาขอ
ไม่ครับ คือ อันนี้คือจะปล่อยให้ด่าได้ถูกไหมครับเอานี้มันเหมาะสมใช่ไหมครับ
ก็ปลดแล้วไม่ใช่เหรอครับ
ไม่คือปลดในที่นี้คือที่ผมเล่นมา3กับ3แก๊งที่เนี่ยเขาไม่มีใครด่าพวกคุณเลยนะเลื้อนๆแบบเนี้ย
ก็คุณเลือกที่จะปลดเองแล้วด่าผมเลื้อนเลยเหรอ
เอาไม่ผมไม่ได้ว่าคุณผมบอกว่าก็มันเลื้อนจริงไงคำแต่ละคำที่คุณด่ามันสมควรด่าปะล่ะ ด่าผมลูกกะหรี่อย่างเงี้ยด่าพ่อของตายอย่างเงี้ย
อันนี้บอกผมด่าเหรอครับ
ลองไปแบบคือในไฟสนามกอล์ฟพวกคุณได้ยินอยู่แล้วครับ คุณไม่ห้ามกันเลย
ถ้ามีเอาหลักฐานมาเลยครับ
มีอยู่แล้วครับ หลักฐานอะ
อ่ะอันนี้มัน
ผม stream ครับผมมีคลิปเลยครับแอดมินไม่ต้องห่วงเลย
เป็นกรณีลูก
ที่ไอ้สภาผมมีวิดีโอหมดอะครับไปย้อนดูได้ ผมไม่อยากพูดอะไรเรื่องพวกนี้นะมันแบบ มันทุเรศอะครับ
แล้วถ้าไม่อยากพูดก็แนะนำไม่ต้องพูดครับ ถ้ามีก็เอาหลักฐานมาเลยครับ
ไอ้เหี้ยกูส้นตีน
มีหลักฐานเรื่องนี้
ด่าได้ด่าได้
ส่งมา
ใช่ไหมพี่หน้าหมีด่าได้ใช่ไหม
ด่าได้ใช่ป่ะครับสรุปอะ
ได้ใช่ครับได้
สมควรใช่ไหม
สมควรใช่ปะ
มันอยู่ในกรณี toxic ไงซึ่งเราปลดเราเลือกที่จะปลดทั้งหมดเพราะว่าการปัญหาข้อนี้แหละ แต่ว่าแค่ไอ้เรื่องไอ้ลูกตุ๊ดลูกอะไรเงี้ยคุณแนบหลักฐานมาเลย
ตอนปลดเขาบอก
ถ้าคุณจะแจ้ง
ทั้งหมดแต่ตอนปลดเขาบอกไม่ได้เลยนะ
แต่ตอนที่คุยกับคาซ่าคาบุกินี่
รอบที่เราเล่นคาซ่าคาบุกิก็ปลดปะใช่ปะ
ใช่
ปลดแต่ว่าด่าได้แค่ช่วงล่างผู้ชายก็คือปลดแค่นั้นอะ
ผมเป็นคนถามเองเลยนะ
ตอนนั้น
ไม่ได้ด่านะ
จิมถาม
วันนั้นพี่ตูนก็อยู่นะ รู้สึก
ผมเป็นคนถามเองเลยนะผมจำได้นะผมจำ
เพราะว่าเท่าที่ผมคุยกับพี่ตูนล่าสุดเนี่ยก็คือว่าเราจะเปลี่ยนเป็นปลดหมดแล้วเพราะว่าการปัญหาที่เกิดขึ้นครับ เรื่อง toxic เนี่ยแต่ว่าแค่
เปลี่ยนเคสหน่อยแล้ววันเนี้ย
พี่บอกแล้วว่าด่าได้ทุกคำยกเว้นที่พูดสภาทุกรอบนะก็คือด่าได้ทุกคำยกเว้นกรณีของบุพการีแล้วก็ sexual harassment สองข้อที่ไม่ได้ ที่เข้าข่าย แต่ว่าแค่ตอนเนี้ยไอ้คำว่าลูกตุ๊ดลูกอะไรเนี่ย ถ้าคุณมีเนี่ย คุณแจ้งได้เลย
อื้อหือ
มาตามมาตามมา
ไม่ได้นะ
แม่งไม่ได้จังหวะจริง
ไอ้เหี้ยอะไร
หรือพวกคุณจะคุยรวมหลักฐานมาก่อนไหมหรือว่ายังไงครับ อันนี้คือกรณีที่เราคุยกันว่าเราจะเจรจาผ่านสภาก่อน
เออผมถามคุณหน่อยครับคำว่าขยะวงการเกมสังคมรังเกียจนี่คุณด่าชีวิตจริงผมหรือว่าอะไร
อะไรครับผมได้ไม่ได้พูดว่าขยะวงการเกมครับผมบอกขยะวงการกับสังคมรังเกียจ
ก็ใช่ไงอะไรอ่ะคุณด่า
ชีวิตจริงคุณ
เหมือนด่าอะไร
ชีวิตจริงคุณเป็นอะไร
คุณด่าอะไรคุณด่าอะไร
ก็ผมด่าแก๊งคุณไงครับ
ด่าอะวงการอะไรครับ
ก็วงการในที่มิดไนท์ขับเนี่ยครับ
วงการไหนอะ
วงการแก๊งอ่ะ
ไหนอะที่นี่เรียกที่นี่เรียกวงการเหรอ
ไหน ก็ผมเรียกวงการไงครับ
ใช่เหรอครับคุณเรียกมาตั้งแต่ไหนมีหลักฐานปะ
ใช่ครับ แล้วคุณเป็นอะไรต้องมาถามผมก็
ก็ผมถามนี่ไง
ก็ผมคิดของผมแบบเนี้ย
ก็ผมถามนี่ไง
ไม่
คุณไปคิดแบบไหนเออ
ผมถาม
ไม่
ผมไม่ได้ว่าเนี่ยก็ผมถามนี่ไง
แม่ไม่ต้องพูดให้มาพูด
เออมันด่าไม่ได้หรอกครับผมถามแค่คำเดียว
ก็ผม ถามครับ ผมถามเฉยๆมันเป็นอะไรกันนะ
ถ้าด่าได้ผมก็ด่าครับ
เออก็จบก็ตอบแค่นี้ก็จบ
แจ็คจี้เปล่า
ไม่ประชดกัน มีอันไหนอีกครับ คือผมบอกแล้วว่าถ้าเรื่องผ่านสภาแล้วมันไม่จบ ผมจะถือว่าเรื่องนี้จะถึงแอดมิน
ถ้าด่าลูกตุนนี่โดนใบแดงป่ะครับ
มันมีคำว่าลูกยังไงก็โดนอยู่แล้วครับ
โอเค เรียกแอดมินเลยครับเรียกแอดมินเลยครับ
มีป่ะมีคนอื่นอีกป่ะ
เอามึงเอามาให้หมดเลยทุกตัวเลยที่ตัวไหนที่ด่าเหี้ยมึงเอามาให้หมดเลย
ว่าหน้าหีนี่มันด่าได้ป่ะพี่
ได้
น้องด่าได้
ไปรวมเลยไป
เรียกทีมงานเลยครับเรียกทีมงานเลยครับไม่ต้องสภา
ต้อง บอกว่าได้เฉยอะ
ไม่ได้คุยกันไว้ด้วยเฮียเขาไม่ได้
ตอนคุยเขาบอกไม่ได้ไม่ใช่หรอ
หน้าหีมันแรงมากเลยนะ
หน้าหี
พี่
ตรงหน้า
คิดดูดิพี่ไอ้เนี่ยมันต้อง
ไอพี่ตอนเริ่มอ่ะตอนเริ่ม
ทีมงานอยู่ไหนครับทีมงานอยู่ไหน
รอสักครู่ครับ
เนี่ยหัวเขียวอีกคนนึงอ่ะตอนนั้นที่มา
ไอ้เขียวหัวเขียวเนี่ยเป็นคนพูดเลย
ไม่เราถามใหม่ได้ป่ะถาม
เราโต้ได้เราโต้ได้นะ
ไอ้นี่
หัวเขียวข้างหลังอ่ะ
ไม่เว้ยคือไม่มึงพูดเหี้ยอะไรไปสภาเขาไม่ได้ฟังเขาฟังคำตัวเองอยู่แล้วตอนเนี้ยมึงไม่ต้องพูดอะไรหรอกมึงรอแอดมินเลยจบ เรามีหลักฐานทุกอย่างเนี่ยเขาก็ไม่ได้ฟังเรามึงก็เห็นกันอยู่เว้ยไอ้เหี้ย
ไม่แต่หลักฐานเนี่ยก็คือส่งได้ผมไม่ได้ว่าอะไร
ไม่ได้ผมไม่ได้
แต่ว่าแค่
ไม่ใช่ว่าหมายถึงว่าไอ้เรื่องที่ด่าเรื่องข้างล่างเนี่ยเขาพูดจริงนะ
ก็พูดจริงไงครับ แต่มันก็ด่าได้ไง คุณจะร้องเรื่องอะไรก็คือคุณปลด toxic เอง แล้วพอผมด่าคุณก็มาร้อง คือ
อันนั้นจะเป็นอยู่ที่พิจารณาแอดมินเลย ผมบอกแล้วว่าเรามาคุยเพื่อที่จะให้เบาลง แต่ว่าถ้ามันเป็นอย่างนี้ก็คือจะส่งเรื่องทางแอดมินครับเดี๋ยวรอแอดมินสักครู่
รวม
ไม่ต้องมา act หล่อก็ได้ครับถ้าไม่มีมารยาทอ่ะไม่ต้อง act หล่อผมคุยกับสภาอยู่ ผู้หญิงเยอะเข้าใจครับว่าอยากเข้าใจเพิ่งเข้าใจว่าเคยหล่อไง
ไอ้เจ็ดมันได้ด่างไหมเจ็ด
ไอ้กูมีชิปอีอ่ะที่มันชิปอ่ะ
เอาดิเอาส่งให้หมดเลยเพื่อนส่งให้หมดเลยเว้ย
กูไม่ได้โกโปรไว้ดิ
อย่าไปสงสารมัน
เดี๋ยวกูดูก่อนเพื่อน
ไอ้คนที่อุ้มผมอยู่บ้านคนรวยอ่ะมีชิปอีนะใช่ไหมหรือว่าจะตอแหลครับว่าไม่ได้ชิป
เทสใจเย็น
ซ่อมรถป่ะครับทางนั้น
เกี่ยวเปล่ามันก็ไม่ได้ทั้งคู่หรือเปล่า
ปกติมันก็ไม่ได้
เดี๋ยวใจเย็นรอก่อนครับ ไม่เตือนแล้วนะเรื่องคำพูด
จะไม่ยอมรับก็ได้นะเพราะผมไม่มีหลักฐานหรอกเพราะแกก็ตอแหลอยู่แล้ว
สภาเรียกแอดมินได้เลยครับเพราะว่า
ก็รอสักครู่ไม่คือถ้าแอดมินเนี่ย
ไม่ผม
ถ้าตกลงกันไม่ได้จะเป็น
ผมเอามาผมเล่นใบ
ถ้างั้นก็ต้องกด ticket ครับ
โอเคครับได้
ถ้ามันเป็นเรื่อง
เฮ้ยเหี้ยกดผิดเซิร์ฟ
เรื่องคำพวกนี้ แต่ว่าแค่ ผมมานั่งช่วยเคลียร์ให้มันเบาลงแต่ว่าในเมื่อมันเกิดอย่างนี้ขึ้นผมบอกแล้วว่าก็จะยื่นเรื่องทางแอดมินเหมือนกัน คุณจะไปทางแอดมินละ
รอนี่เลยรอไปคุยกับแอดมินเดียวเลย
แต่ว่าแค่
แต่กูอยากได้ตังค์
หลังจากนี้ก็คือเรื่องหน่วยงานว่าไงครับมีปัญหาอะไรไหม
ผมอยากถามตำรวจข้อหนึ่งครับคือถ้าสมมติว่าผมเคสอุ้มมาแล้ว คนที่อุ้มลงรถมาครับตำรวจยิงบนรถได้เลยไหม
แรกต้องเคลียร์เพื่อนตำรวจมาใช่
ไม่ได้ครับ
แต่สิ่งที่ผมเจอคือตำรวจยิงบนรถหลายเคสมากเลย ตอนเพื่อนผมวิ่งลงมาจากรถ
พอมีคลิปหรืออะไร
ครับว่า
อ่ะ
เอาผม
เขาบอกว่าเขาจะเรื่องแจ้ง
คำว่าหน้าหีเนี่ยหน้าด่าไหมครับในประเทศอ่ะ
คือผมต้องชี้แจงก่อนว่าในเรื่องการบัฟกันใน story อะครับปลดคำไหนไม่ปลดคำไหนคำไหนได้หรือไม่ได้เนี่ยอันนี้เป็นข้อตกลงที่คุยกับทางสภา ซึ่งถ้ามันนอกเหนือครับแล้วตกลงกันในประเทศได้ไม่ลงตัวเนี่ยก็คือเป็นสิทธิ์ของทางผู้แจ้ง ซึ่งในตรงเนี้ยผมไม่สามารถทราบได้คือถ้าถามว่าตามกฎประเทศเนี่ยพูดได้ไหมพูดไม่ได้ แต่ถ้าตกลงกันใน story ว่าคำไหนจะพูดได้บ้างคำไหนจะพูดไม่ได้ อาจจะในบาง story ว่าเอ้ยฝั่งนี้เขามีผู้หญิงฝั่งเราก็มีนะปลดไหมเพราะว่ามันจะได้แบบพูดกันใน story ที่มีผู้หญิงเกิดขึ้นหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่ถ้าตรงเนี้ยครับมันไม่ได้เป็นไปตามข้อตกลงนะครับ ถ้าจะรักษาสิทธิ์ก็คือถ้าคุยในนี้จะไม่ได้จบในนี้ก็คือแจ้งผ่าน ticket เลย เพราะว่าผมไม่ได้รับทราบหรือไม่ได้รับรู้อยู่แล้วว่าใน story ไหนพูดอะไรได้มั่งแต่ถ้าตามกฎประเทศที่พูดไม่ได้ก็คือต้องผิดตามปกติครับ
อ่ะแต่ว่าอันนี้คุยผ่านสภาคือเรื่อง toxic แต่ว่าคือตอนเนี้ยสิ่งที่เขาจะแจ้งเนี่ยมันมีเรื่องของพ่อแม่เลส นั้นก็ต้องกด ticket แต่ว่าตอนนี้เรื่องตำรวจขอเคลียร์ก่อน
ไม่ใช่ครับผมแค่ ผมใช้เป็นการถามดีกว่า เพราะว่าจากสิ่งที่ผมเห็นผมอยากได้คำตอบเฉยๆครับ แต่ว่าผมไม่ได้จะเอาเรื่องเอาเราอะไรผมแค่ถามให้เป็น ประสบการณ์แล้วกัน
ไม่ได้ครับทำไม่ได้
โอเคครับ
ไอ้คำมันได้จริงๆเหรอวะ
ได้ครับได้
แต่ไม่ได้
มันไม่ได้เหี้ย
วันนั้นที่เราคุยกันไว้เราบอกแค่นี้ไม่ใช่หรอ แค่กล้วยไม่ใช่หรอ
ว่าไง
ไม่คือถ้าเรารู้ว่ามันจะเล่นด่าขนาดเนี้ยด่าแบบด่า
ใช่
อย่างเงี้ยเราไม่เล่นกับมันหรอก
ใช่คือเราปลดแต่เราไม่ได้ปลดของผู้หญิงนะเราก็เขาก็พูดอยู่
ก็คนหัวเขียวเป็นคนพูดอ่ะ
อ๋อ
เราก็บอกกันอยู่ในแก๊งว่าไม่ด่าคำนั้น
ใช่ใช่ใช่
แอดมินผมจะให้ผมส่งที่ไหนครับทีมงาน
ส่งที่ ticket ครับ
ticket ใช่ไหม
ถ้างั้น งั้นผมขอเคลียร์เรื่องหน่วยงานก่อน หน่วยงานมีปัญหาอะไรอีกไหมครับทั้งคู่ไม่งั้นผมจะได้ให้แยกย้าย ถ้าส่วน ticket ก็ส่งแอดมินเลย
ของหมอไม่มีครับผม
เพราะฉะนั้นแยกย้ายไปเคลียร์เรื่อง
กูเล่นอ่ะกูเล่น FiveM มา
เรื่องใบเรื่องอะไรของตัวเองเลยครับ
ว่ากูเล่น FiveM มานานนะว่ากูเล่น FiveM มานานมากด้วยมานานนะว่ากู
มา
จะบอกให้รู้รักมากๆ
หน่วยงานพักเลย
จะบอกไม่รักได้
ได้
ใครเป็นเหี้ยเหรอ
พี่จูน
โอ
พี่จะไปทำอะไรต่อ
เบบี้น่ารักมากๆเลย
จูจะไปทำอะไรต่อ
อะไรฟาร์มสีสัตว์ตังเหลือ300,000ในเหี้ย
ไอ้พี่ติ๊กพี่อย่าลืมคืนนะพี่ไม่มีตังค์เลย
แล้วเรื่องของกูเนี่ยมันไม่มีหลักฐานมันทำไงวะ
ว่าไงพี่หมองพี่
มันยากเว้ยไม่ถามไม่ต้องพูดเลย
ตีมือตอนไหนวะ
เอ้ยมึงฟังพี่หมองดิไอ้สัตว์
เออโอเคหายกันก็ได้กูไปลงทุนก่อนละ
เงียบก่อน
จำไม่ได้เว้ยพี่
กดแจ้งไปแล้วครับ
ลงเก็บของอีก
ใช่ใช่
ไม่ผมว่าสนามกอล์ฟอะหลายใบเลย
ใช่
มันหลุดเยอะถามก๊อฟอะหลุดเยอะ
เคยเจอปกติเขาว่าแบบเจ็บหน้าหมี
ไม่ king size เนี่ยอยู่มาเคยแบบหนักขนาดนี้ป่ะครับ
มันไม่ตรงมันไม่ตรง มันไม่ตรงอยู่แล้วพี่
ปกติผมแบบหยาบคายที่สุดสำหรับผมนะพี่ หวยแค่นั้นแหละพี่ หยาบคายที่สุดละ
คำนั้นหนักจริงหนักจริง
เออมาหน้าเฮียเลย
ที่ story ที่เล่น
คุยเองนะเว้ย
เขาบอกไม่ได้
ไม่และ story ที่เล่นล่าสุดมาก็ไม่ได้ไม่ใช่
ไม่เคยด่า
ผมด่าเฮียเกมแรงสุดก็หน้าปลาไหลไอ้เฮียแรงสุดละ
อ่ะจำรอบนั้นได้ไหมไอ้ที่ไอ้จิมถามอะว่าด่าได้ไหม
เออ
อันนั้นคือถ้าปลดอะด่าได้แต่เราไม่ได้ปลดไงรอบนี้ซึ่งเราไม่ได้ปลดเหมือนกัน
เอาปลดของผู้ชายอย่างเดียวเขา
มีอย่างเดียวนะมีอย่างเดียวนะใครมีหลักฐานตอนคุยสภาตอนแรกเก็บส่งไปด้วย
ถ้ามีลงไปย้อนดู
แล้วก็ไอตอนนั้นที่มันบอกว่าไม่ได้อะ
เมื่อวาน
คุยอะ
ไม่
ย้อนไปด้วยส่งไปด้วย
เรื่องเมื่อวานที่เรื่องปั๊มเนี่ยกูแจ้งกลับได้ปะหมายถึงว่ากลับไปแจ้งได้ปะกลับไปแจ้งมันอะกลับไปแจ้งมัน
ได้
ได้ดิ
ได้
กลับไปแจ้ง
มันไม่เกินวันใช่ปะล่ะ
เมื่อวาน
เกินเมื่อวานเลย
เออได้
สอง
ส่งไปให้หมดส่งไปให้หมด
ต้องรีบตัดเลยอะ
ตอนรีบตัดเนี่ย
เอาแม่งทีนี้เฮียแก๊งนรกสัตว์
ไม่ต้อง
จริงๆกูจริงๆกูก็อยากมีช็อตแต่ไม่ถูก cast ทุก fight เลยไม่รู้เป็นเฮียอะไร
เทสพี่หยาพี่ผมก็ชิป
เหมือนกัน
เข้าไปเพื่อกู cast เข้าไปเพื่อกู cast ไอ้เหี้ย
เออชิบ
แป๊บนึงนะแป๊บนึงเงียบก่อนไอ้แจ็คลองย้อนดูมา
ของพี่มันยอมรับไหม
พูดว่าอะไร
ไอ้เหี้ยรถมันคว่ำหงายท้องอ่ะแต่มันชิปอ่ะงง
ส่งให้หมดส่งให้หมด
นี่นะนี่กูได้ละเขาบอกว่า
ที่นี้จะไม่รวมถึงบุพการี sexual harassment นะครับต่อไป
เปิดฟังอยู่
เปิดได้แค่คำว่าคุยอ่ะ
กดแจ้งก่อนนะกฎ toxic ในที่นี้จะไม่รวมถึงบุพการี sexual harassment นะครับ
พี่เกมอะไรเนี่ยพี่สายพระภูมิเดินได้
มีหลักฐานครับครบเลยครับเดี๋ยวผมส่งให้นะครับแอดมิน
กด ticket หาแอดมินเลยครับ
ได้พวกเรา
ครบเลยงานนี้
แก๊งซีไม่ย่อจากอะไรวะตอแหลเอ้ยโทษที
ไม่แต่มันเปลี่ยนคำไวจัดเลยว่ะ อะไรอะไรเรื่องจริงอะไรอ่ะ
ที่พูดว่าเรื่องจริงเรื่องจริงเลย
เป็นคอมโบใหญ่
แล้วเขาเดินเซเดินไม่ตรงเอา คือหล่อใหญ่เลยอะ หนุ่มหัวยุ่งหล่อใหญ่เลยอะคนนั้นอะเดี๋ยว
หล่อแหละ
เอาหล่อใหญ่เลย
ส่งแล้วนะครับ ครบเลยครับหลักฐานที่หัวเขียวพูดเมื่อวานด้วย
เรื่องปั๊มกูส่งไปละคนที่ชนที่มัน power gaming อะวานอะ
โชคดีมีชัยนะครับ
โชคชัยเจอไปนะครับ
ตัวดิ
พี่
ทุเรศมันเล่นทุเรศเกินเพื่อนไม่ไหวเหี้ยด่าไม่พูดนะเว้ยกันหน้าแล้วน่ะ
ใครร้องกันแน่วะมึงว่าใครร้องกันแน่ในงานเนี้ยใครจะร้องไห้วะมีมันต้องมีคนมันต้องมีคนเสียน้ำตานะ
ไป
นั่นดินั่นดิ
ไปเบิร์ด โชคดี
ระวังเรื่องวงไมค์กันด้วยนะครับ
บ๊ายบาย
แข็งแตก
ฮะ
แตกแน่งานนี้
แกงเราแตกแน่เลยวะ
ระวังเรื่องวงไมค์กันด้วยนะครับ
อะไรนะครับ
ใช่ว่ะ
ดีเพื่อนผมยืนอยู่ห่างกันนะดิครับ มันก็เลยต้องเปิดวง
ผมแจ้งให้ครับผมแจ้ง
โอเคครับหมอรักหมอ
ปิดหูนะ
ไม้มาหาย
พี่หมอพี่รักพี่หมอครับพี่ชาย
ขอโทษครับพี่
ผมไม่รู้ความอะพี่เดี๋ยวผมถามความเป็นใจหมดเลยนะพี่วันนั้นนะพี่
ไม่เป็นไรขอโทษไม่เป็นก็เอาอีโก้ไปแดกซะไป
อีโก้ไป
อิ่มเลย
อีโก้อีโก้เหลืองๆ
อิ่ม
เอาไปแดกให้อิ่มนะเอาไปแดกให้อิ่ม
ไม่เหลืองดิ
ใจเย็นครับใจเย็นใจเย็น
อันนี้จบยังเนี่ยกูจะไปขายของ
เออไปเลย
ไปก่อนเลยไปก่อนได้เลยไปก่อนได้เลยไปก่อนได้เลย
ไม่ถ้าไม่มีหลักฐานอะไรไปเลยไปเลย
ถ้ามีหลักฐานไปเลยถ้ามีหลักฐาน
ไม่มีหลักฐานไม่มีตังค์
อ๋อโอเค
ไปเลยเยี่ยมเพื่อน
นะ
มีนี่กับเครื่องมาสับอีกเครื่องมา
แล้วผมคนหนึ่งดิ
มีโทรศัพท์เหรอ
ในตัวมีอีกเครื่อง
มี
ผมบอกแล้ว
สองเครื่องปะ
NC ครับ NC
เอา
เลขสี่เลขสี่
เพราะกูจำได้ว่าคนหัวเขียวแม่งย้ำตลอดเลยแบบชอบพูดย้ำอะไอ้เหี้ย
ใช่
เตือนแล้ว
ใช่
เอ้ยอันนี้ใครอะ
โอเคได้
เออวะ
อันนี้ปะคาซาปะ
ไม่รู้ว่ะ
เขาเล่น story กันเหรอ
ไอ้นี่เหรอไอ้โจรเหรอ
ไม่ไอ้นี่ไม่ใช่หรอ
โจรปะ
ที่คาซ่าเหรอวะ
แหมแอคจัดเลยก็ถ้ามีแล้วแล้วจะพูดใหม่ครับผมก็ปลด toxic จะมาร้องอะไรอ่ะ
ร้องอะไรครับพี่
เดี๋ยวได้รู้ว่าใครร้อง
ผมกลัวพี่ผมกลัวทุเรศ
กูเพิ่งเคยเจอเนี่ยกลับคำขนาดเนี้ย
เหี้ย
ไอ้สัตว์
ไม่แต่ที่แน่ๆกูว่าโอนของรอล่ะ
โอน
โอนนั่นน่ะ
ให้แอดมินตามเลยทำโอนอ่ะให้แอดมินตามเลย
ล็อกด้วยล็อกด้วยล็อกด้วยนะ
มันเช็คได้เว้ย
รอเช็คเลยรอเช็คเลย
เออสองแก๊งก็สองแก๊งเดี๋ยวออกจากสภาเลยก็ได้ครับเดี๋ยวตอนนี้รอแอดมินตรวจสอบอยู่ครับ
ออกดิพวกเราออกเลยพวกเรา
โอเคครับนะครับ
โอเคครับเชิญเลยครับสองแก๊ง
มีคำถามไหมครับ ถามได้